สวัสดีอาจารย์จันทรซอนมณีน,อน้องแถวลินทองจะมานำเสนอโครงการการออกแบบห้งมองระดับแขวงสำหรับโครงการการออกแบบการออกแบบน้องได้มีแผนดำเนินงานและขบวนการดำเนินงานในการออกแบบของนองจะมีน้องได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของโครงการโครงการห้องมอ,งมองนี่น้องได้ ศึกษาก่อนจะ,ะมีการออกแบบแกำหนดจุดประสงค์ให้มันตรงกับเปะะ้าหมายที่ว่ามันมันมีเปะะ้าหมายห้องมองระดับแขวงความความใหญ่มันบรรจุขนาดของห้องความจำเป็นของโครงการโครงการนี้มันต้องการในยังมันตอบโจทย์ให้กับบุคคลที่นำใส่แนวใด อันนี้น้องได้ศึกษาและน้องได้ตั้งเป็นบทเอาไว้เป็นแนวหนี้คือบทที่สองนี้น้องได้ศึกษาข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรมนี่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้ก็จะมีน้องได้ศึกษาการออกแบบสถาปัตยกรรมภายนอกและภายในที่อยู่ในประเทศลราแล็ต่างประเทศได้ศึกษาข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับลักษณะการออกแบบข้อมูลพื้นฐาน ประเภทหงมอซีต่างๆเกี่ยวกับการออกแบบและน้องได้ศึกษางานระบบและอุปกรณ์ประกอบอาคารงานระบบในประเภทระบบษาควากปลอดภัยระบบน้ำระบบไฟที่ใส่แนวใดให้กับโครงการของเราเนี่เพื่อให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่เหให้การนําใส่อาคารนีเป็นไปได้ดี้องจึงศึกษาเกี่ยวกับงานระบบนในคนนําใส่มีความปลอดภัยต่อไปก็เป็นข้อมูลข้อมูลเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและจิตวิทยาประเภทจิตวิทยานี้ เพศซีที่จะไอ้ในโครงการเพราะว่ามันมันมีผลต่ออารมณ์ของผู้นําใส่ประเภทเศซศสีและมีผลต่อระดับการนําใส่ของผู้ป่วยอันนี้น้องก็ได้ศึกษาเพื่อนําไปใส่ให้เหมาะสมกับโครงการนี้ศึกษาเกี่ยวกับอาคารตัวอย่างอันนี้น้องก็ได้ศึกษามาทั้งเป็นรูปและเอกสารพิธีนิพนธ์ ต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศไทยน้องเลยศึกษาเกี่ยวกับอาคารตัวอย่างเพื่อนําเป็นขบวนการในการออกแบบของน้องต่อไปกับบทที่สามการศึกษาข้อมูลของโครงการอันนี้มันจะเจาะจงเกี่ยวกับโครงการการเปรียบเทียบของโครงการแล้วจะน้องกระไดศึกษาสภาไปล้อมสภาไปล้อมของในพื้นที่ของที่ต่างโครงการ ที่บรรดาอาจารย์ในมอคือสภาพแวดล้อมที่มีทั้งเป็นสภาพแวดล้อมทางสังคมแล้วสภาพผภูมิอากาศน้องกระด้ศึกษา<ม>เพื่อการออกแบบให้ตอบโจทย์กับลักษณะของพื้นที่นั้นๆ และทางด้านสังคมคือการน้องจะออกแบบเพื่อให้มันกลมกลืนกับสังคมการนําใส่บ่ให้มันลู่หลาเกินไปให้มันลักษณะเป็นไก่ซิดกับสังคมในน,น้องก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับสังคมและลักษณะการเข่าถึงอันนี้แน่นอนก็องมอนี่เป็นสิ่งสําคัญที่ต้องจะเกี่ยวกับลักษณะการเข่าถึงในโครงการาะวการสัญจรการเข่าถึง การผูกพันมันต้องสอ,อดคล้องกันอันนี้นองก,ก็ได้ศึกษาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบและศึกษาสถาปัตยกรรมของโครงการหลายๆภักส่วนและศึกษาเปรียบเทียบอ,องค์ประกอบของเฮาที่อาจารย์นํามาบางทีอาจารย์เอามาให้มีบกครบน้องก็เพิ่มหรือว่ามีบางอันบ่อยจำเป็นสําสหรับโครงการ องการได้ตัดออกและศึกษาหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานพฤติกรรมของผูนนําใสหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานนี้มันจะบอกถึงการผูกพันจากหน่วยงานหนึ่งไปหาอีกหน่วยงานหนึ่งและพฤติกรรมของผูนนําใสคือการมันจะเหตุให้การสัญจรการผูกพันกันต่อโจทย์กระผูนนําใสหอนทางซีและสภาเป็น้องบทที่สีนี้การวิเคราะห์เพื่อการออกแบบอันนี้มันเป็นการวิเคราะห์ว่าบรรดาที่น้องได้ศึกษาขั้งทิง้นการวิเคราะห์เพื่อนําไปสู่แนวความคิดในการออกแบบการวิเคราะห์สภาพเป็น้อมและผลกระทบของโครงการอันนี้ น้องได้บอกไปแล้วว่าน้องได้ศึกษาผลกระทบพลด้ดีผลเสียที่จะเอาออกแบบแบบนี้มันจะตอบโจทย์กับพื้นที่แนวใดมีพลดีผพนเสียแนวใดการสัญจรในลยๆด้านการวิเคราะห์ทางด้านสถาปัตย์แน่นอนจะต้องได้วิเคราะห์ความเหมาะสมอาคารสูงหรือว่าต่ำซัมไดจาักสั้นอันนี้ ต้องวิเคราะห์พฤติกรมกรมของผู้นใสายวิเคราะห์การพ่พันภายในโครงการอันนี้มีความจําเป็นในการศึกษาพาว่ามันต้องมีการพ่พันกับองค์ประกอบต่างๆการวิเคราะห์จัดแบ่งเนื้อที่เศษซอยของโครงการวิเคราะห์ความต้องการเนื้อที่เสษซอยกับเนื้อที่ตัวจริงนี่ลักษณะว่าเรียบเทียบระวังจองโครงการที่น้องเด็กษาจะมีอะไรองค์ประกอบที่น้องได้วิเคราะห์เพื่อนําไปสู่แนวคิดในการออกแบบหลังจากน้องได้ศึกษากระบวนการหลายๆด้านทางทางนี้ น้องกนัน้องจึงได้มีแนวความคิดในการออกแบบประมาณนี้เพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่ได้ศึกษามาก็คือแนวความคิดของน้องก็คือเมนไดเอามาตรฐานของหงมองกรามของการนำใสและการรักษาแบบตะวิทยา อันนี้น้องได้คำนึงถึงมาตรทานและก็พฤติกรรมการหักษาแบบจิตตวิทยาอันนี้สามอย่างนี้ในการออกแบบของน้องน้องได้คำนึงถึงพวกนี้อันนี้เป็นแนวความคิดของน้องอยากให้มันโครงการมันไปตามสามอย่างนี้แแน่นอนแนวความคิดอ่ามาทานก็จะว่าถึงการนำใส่การป้องพนันความปลอดภัยและจิตตวิทยาก็จะบอกถึงความเสพซีการหักษาด้วยตนเองการฟื้นฟูของร่างกายต่อไปบทที่หา้าจะเริ่มนำใส่แนวคิดนี้ในการออกแบบของโครงการและจะมีตัว ของโครงการสำหรับการดำเนินงานของน้องกับน,น้องจะได้มีแผนดำเนินงานการออกแบบแต่ละขั้นตอนก่อนจะขึ้นมาเป็นโครงแต่ละโซนการผพ,พันจะมีการมีจะดำเนินการผพ,พันแต่ละโซนการดำเนินงานอ,อันนี้จะเริ่มเข้าโครงการแล้วโครงการที่น้องได้ออกแบบให้มันคงกับกอันนี้คุณคิดอันนี้สำหรับพังรวมพังรวมเขาจะมีเขตโซนต่างๆเราจะได้แบ่งตามเขตโซนตามไม่กดไม่บอกว่า, My ot, ot, วาภายนอกมันก็นจะมีโครงเก็บโซบมี ม,มีลายยางมีนองไดไวเป็นเขตเป็นโซนอาไวแและอันนี้ก็แผ่นแผนังสันนึงแผ่นพังสันนึงนี่นองได้วางเป็นแนวนี้มันจะบอกค่อยแจ้งปันไดและน้องจะให้อาจารย์เบิ่งในแคปจะมีแผ่นพังสันนึงและแผ่นพังสันสองและสันสามสันสี่เป็นอย่างนี้และมีหุบด้านในหุบด้านเป็นแบบซีอันนี้เป็นแบบสองดีสาแคปนี่เป็นแบบซี ข้างสายข้างครัวจะเป็นประมาณนี้หดหุห่มดานกับผูพังเดี๋ยวน้องจะเปิดให้บึงโดยสําหรับอ่าสันหนึ่งอ่าสันหนึ่งอ่าแผ่นพังสันหนึ่งของน้องอันนี้แผ่นพังรวมที่น้องได้เสนอไว้แล้วมุกี้อันนี้แผ่นพังสันหนึ่งจะมีอ่าไมก้กดพวกนี้และมีอ่าคะแนนการต่างๆจะมีโซนในแมนคะแนนศักยญาแล้วหนึ่งเมนคะแนกนกัญญาบําบัดและสองคะแนนคะแนนอสุกเซินและสามคะแนนภายนนอกมีคะแนนประสูติอีกอยู่อ่าสันหนึ่งนี้จะมีเป็นโซนเอาไว้จะมีอ่าทางด้าน น,นี่การเข้าทึงอันนี้การเข้าทึงแบบทั่วไปจะเข้ามาเข้ามาเป็นบันไดซ้มคัอนอย่างนี้ขึ้นมาและมีมีประตูบานสวิงสวิงออกสวิงเข่าได้และมีทางสลบสําหรับคนป่วยหรือคนพิการเข้ามาเลยจะมีอันนี้เป็นลิฟต์ลิฟต์ขึ้นสู่ซันต่างๆข้างถึงและมีบอนนังรอทาสําหรับอ่รอทาพี่น้องและมีเคาน์เตอร์ฮับตอนอยู่จุดนี้และอันนี้จะเป็นโซนที่สามโซนที่สามเป็นแขแนงภายนอกภักส่วนนี้จะเป็นแะแนงภายนอก็มีพนักงานมีคน้ามีบอล เป็นเครื่องเต็งโตจะมีบอลกวดพญาปินปัวและบอลน,นอนฝักผักพื้นผักฟื้นอาจจะมีด้านลังก็เป็นห้องนำยิงซสยแล้วฟังโซนตัวนี้จะเป็นโซนประสูติโซนประสูติสำหรับแม่นิงจะมีจะมีห้องประสูติ1นึ่งมีห้ามีห้อง ล่างเด็กมีมีหอม้องบริหารภักส่วนนี้เป็นภักส่วนสุกเสริญศูนนี่สุกเสริญก็จะเข้ามาอันนี้เป็นทางสลบขึ้นไปหาอบอลจุดนี้เป็นเขตผลเจสุกเซินจะจะเฮดเป็นบานสไลด์ขึ้นลงอันนี้สมารถปัวคนสุกเสริญเจ็บสุกเสริญได้ขึ้นมาและจอดอยู่นี่สมารถเอาลงคนเก็บไว้นี่หลังจากปัวบรรเทาโซ่ข้าว หให้ไปนอนฝักฟื้นให้ไปยูนิได้อันนี้เป็นนอนพักสำหรับผู้ป่วยเลยจุดนี้ก็จะมีลิฟต์สำหรับขึ้นไปสันเทิงอีกมีเป็นเขตเสื่อมต่อระหว่างภาคส่วนต่างๆและขึ้นไปเทิงจะเป็นยดนิเมนคแน่งเป็นภาพบำบัดน้องเจ้าวางสำหรับสันหนึ่งเป็นแบบแถวทางวัยในนี้และจะมีพื้นที่วางในนี้สำหรับเป็นพื้น <Stunden> ที่บำบัด <iffer> ผ <sorting> ู้ป่วยและเป็นเป็นพื้นที่ในประสงค์สามารถเป็นในยามที่มีต้องการบ่อสุขเซินคนไข้ลายสามารถเ็ิพื้นที่นี้เป็นบ่อนอนสำหรับผู้ป่วย จะมีตูนเอาไว้ในสําหรับสันหนึ่งแล้วสันสองสำหรับสองจะมีคะแนนพัตาคะแนนคะแนนวิเคาะคะแนนการอยากและมีห้องนอน VIP จะอยู่ในสันสองแล้วก็ซันสามในคะแนนแม่และเด็กคะแนนประูตดก็จะอยู่ส่วนหนึ่งของสันสองหนึ่งจะมีผักส่วนบริหารคะแนนประสูตรนี้จะอยู่ซันสองให้จะอยู่ภากเดียวของสันหนึ่งให้มันสมารถพัวพันกันได้และด้านล่างก็เป็นทางสโลปเป็นทางสโลป จะมีบันไดลงน้องจะวางเป็นแล้วในนี้อันนี้ชุดนี้จะเป็นโลงไปเลยจากสันหนึ่งไปหอสันสองเป็นโลงอันนี้เป็นพื้นที่ใจาย,ยาจะเป็นโทงเป็นพื้นที่ตอนหับอยู่จุดนี้ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นโซนอีกโซนหนึ่งมีห้องนำหับใสและมีเป็นเขตซองเป็นแะแนนวิเคราะห์ต่อมาแผนสันซามสันซามจะประกอบเป็นจ,จะประกอบมีคะแนงทันตแพทย์และคะแนงมลลสุมแผแนงภายในและห้องประชุมของวีไอพีจะจะวางไปตามนี้จะมีหนึ่งน่เมนแะแนงทันตแพทย์จะอยู่ภาคส่วนนี้จะอยู่ภาคส่วนนี้และสองเป็นคะแนงมลสุมจะอยู่ภาคส่วนด้านทา้นี้นองได้ตังภาคส่วนด้านทางนี้และสามเนแผนคะแนงภายในจะอยู่ภาคส่วนนี้และมีห้องประชุมใหญ่ และอ่าเนี่เป็นห้อง VIP จะเป็นแบบห้องใหญ่เน่นี้มีห้องนํำในโตอันนี้เป็นทางเสื่อมไอหาพื้นที่อื่นๆในกรณีที่มีการบูพันกันสมัยเอ็ดเป็นทางเสื่อมไอหาพื้นที่อื่นๆต่อไปแมนซันซีซันซีจะขึ้นเป็นวงกลมเนี่นี้เป็นอันนี้จะห้องประชุมมันจะโล่งขึ้นเลยมันจะซูงขึ้นเลยไป้องชันสุดท้ายจะมีผักส่วนบริหารชันสุดท้ายนี่จะมีอำนวยการเลขานุการและมีห้องอำนวยการห้องหนึ่งห้องสองห้องสามและมีห้องประชุมนอทห้องพักแขกและมี หน่วยงานจะต่างจะอยู่ข้างส่วนนี้จะอยู่ใกล้ลิฟต์เนี่นี่แล้วสันหานี้สันหานี้เป็นสันที่สําหรับเก็บเครื่องจักรลิฟต์สำหรับการนําใส่ภายในอาคารมีลิฟต์มีเดินสําหรับจอดเฮลิคอปเตอร์สาเหตุที่น้องเห็นเดินจอดเฮลิคอปเตอร์นี้เพราะว่าในประเทศลาวก็ยังยากที่จะหาห้องมอที่มีเดินจอดเฮลิคอปเตอร์พี่น้องเห็นน้นว่าน้องได้เห็นข่าวในไทยมีเด็กนักเรียนหมูป่าเด็ลงในถ้ำ เขาเอาออกมาเลยเอาออกมาเลยเอาเอาคนออกทางยนต์เลยบมีบอดาก็เลยจําเป็นตองไดขึ้นเฮลิคอปเตอร์หันไปสู่กรุงเทพมันไกลอันนี้เป็นเหตุผลที่น้องใส่เป็นบอลจอดยนต์นี้เพื่อตอบโจทย์ในเหตุการณ์สมมติว่ามีเหตุการณ์คนเจ็บบุคคลสําคัญกับามารถเอาเอาขึ้นยนต์เลมาจอดนี้ยุขึ้นลิฟต์ละลงไปภาคส่วนต่างๆที่นําไปปิดบวดต,ต่อไปด้านล่างนี้จะเป็นอ่าเป็นทางสลปเป็นลงคาจะลบขึ้นลงทั้งสองด้านนี่แมนฮูดานบุด้านอันนี้แมนหูด้านลัางด้านข้าง ใช่รา,านขังขวาอันนี้จะเป็นหูตัดของอาคารวัดสดุที่นองใสก็เป็นโครงสร้างเหล็กตัวไอโครงสร้างเหล็กเหล็กตัวไอสําหรับคาวจีนัวหละกมงด้วยกระเบื้องอันนี้เป็นจุดที่นองต้องขยายจุด C จุด A จุด B พื้นพื้นกับพ x t e n s i o นีน่นองใสขนาดพื้นนี่ยเป็นนองใสซาวแต่ว่าพื้นที่บางส่วนกับ,บหอดซาวแต่อันนี้มันเป็นพื้นที่ที่ห้าพ่า ้องชุมที่อยู่ดันเทิงเลยจุดนี้จะใหญ่แต่ว่าจุดดันท้ายนี้จะน้อยประมาณ13 5 5อันนี้เมนหุตตาเออันนี้หุตตัด B b อันนี้จะจะเป็นบอล้องชสมจะเป็นโลง่งขึ้นเปิดหอดสันเทิงมีเพดานเพดานเล็ใส่แล้วหูดขยายหูดขยายเนี้หูดขยายจุด A นี่เป็นจุดที่ซอ,องเซาซองเซาไกลกันเป็นจุดที่บ่ให้อาคารมันเป็นอาคารที่เป็นพื้นเดียวกันใหญ่ยยเลยบ่อยากให้อาคารมันแตกเลยเหตุเป็นซองเซา จะเห็นอยู่จุดนี้จุดเอซองเสาติดกันบรบยาใครอาคารมันแตกเลยมันมีขอ้อกำหนดว่าอาคารามีความยาว40-50เมตรต้องมีหอยสำหรับอาการแตกเนี่ยนี่น้องก็เลยโอเวบบ์ห้มันมีเพื่อลดปัญหาหอยแตกจุด B ก็เป็นจุดที่น้องได้ขยายจะมีลังคาเล็กตัวไอและไสบุลรองนี่มีกระเบื้องมุนสีแพกันมีเล็กตัวไอข้าวตัวไอสิ่งวากับตัวไและมีพอ PVC นี่ สำหรับระบายน้ำเพราะว่าจุดนี้จะเป็นเครื่องนึงแมนมีกระเบื้องและเครื่องนึงจะมีพื้นดาด้าจำเป็นต้องมีการระบายน้ำจุด C จะมีหางนำห้องทำน้ำมีจุด E จุด F เอามากลับในสไลด์หูคอยนีตต่อไปแมนทันัญภาพภายนอกของตัวอาคารอันนี้ภายนอกของตัวอาคารด้านหน้าจะเป็นแบบอันนี้กันบ่อให้คนยางแบบซื้อไปเลยเพื่อป้องกันบ่อให้เกิดอุบัติเหตุด้านหน้าจะเป็นทางอันนี้เป็นตกกันเอาไว้แล้วมีอันนี้แมนด้านหลัง,งนี่นองได้ใส่หูบดอกจันนี่เป็นลาย ลาวน้อยนึงเพื่อให้มันกลมกลืนกับพื้นที่ทั่วออมหอบเป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ที่อันในโครงการของน้องอันนี้แมนทัศน์าภาพไยนอก ทิัศยาภาพภายในอันนี้ภายในจุดที่เป็นห้องทถงบริเวณวงมณันอัน,นี้อันนี้เป็นทางเสือ่อมต่ออันนี้โ่ทงรวมภายในทถงรวมจะเป็นจะเฮ็ดเป็นบอลน,นางแะนะ่นี้และมีมีบอนเค้าเตอร์ฮับตอนอยู่่อนอันนี้สำหรับหองทถง น,นี่คะแนงสุกเสริญแขแนงสุกเสริญภายในแะแนงสุกเสริญก็จะมีคอเตอร์หน่อยหนึ่งจะมีโทงอันนี้คะแนงแม่และเด็กจะออกแบบให้มันมีกระตูนหน่อยหนึ่งมีซีซันเป็นซีซันเลย ตกแต่งด้วยเน้นสีสีฟ้าอ,อ่อนนี้คะแนงภายนอกอันนี้เป็นทางทางยังห้องนอนอันนี้ห้องนอนสำหรับเด็ก อันนี้ห้องนอนระดับ2ห้องนอนนอนใส่เป็นแบบเกม์มันมีมีระดับ1ระดับ2อมีระดับ2ห้องนอนระดับ3ห้องนอนระดับ4จะจะใส่แบบป้องเยี่ยมยยใหญ่ให้มันเปิดโล่งสำหรับห้องนอนระดับ4จะมีโทรทัศน์ สีก็จะเป็นสีขาวๆเนี๋ยนี้อันนี้ห้องนอน VIP จะมีทีวีเป็นสำหรับ1เตียงจะมีบอลน,นั่งนหนึ่งละมีห้องน้ำในโตัหเตียงก็มี2เตียงก็มีห้องวีไเจ้าสำหรับ,บาการพิเศษโครงการออกแบบพงมองห้องน้อนกับ ได้หมดเพียงเท่านี้แล้วมีบรนไดยงังบจ่โบเจงหรือวอาจารย์อยากเพิ่มเติมอาจารย์สมาคราสง,งความคามมอมเมนต์หาน้องได้เพื่อเป็นการพัฒนาให้แก่น้องในการดำเนินโครงการครั้งต่อไปขอขอบใจ